ทำยังไงให้ผ่านด่านแรก น้องๆที่ตกด่านแรก pre-screen ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตกเพราะอะไร อันนี้นะคะเป็น trick และเทคนิคค่ะ หนึ่ง ด่านแรกกรรมการก็จะมองหาความมั่นใจ อย่าลืมนะคะว่าน้องมาสมัครอะไร สมัครแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตสอันดับแรกเขาจะดูบุคลิก การพูด ความมั่นใจ โดยเฉพาะสายการบินตะวันออกกลาง เวลาที่น้องพูดหรือแนะนำตัว เขาจะดูตั้งแต่การเดิน การยิ้ม มารยาท แม้กระทั่งเปิดปิดประตูค่ะทุกคน เขามองหมดนะคะ นั่นก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่บางคนไม่ทันพูดอะไรเลย แต่ตกรอบแล้ว คราวนี้น้องๆได้ทริคเทคนิคหรือยังเอ่ย นั่นก็คืออะไร ทวนอีกครั้งนะคะ มั่นใจ สอง พูดจาฉะฉานตรงประเด็น สาม ภาษาอังกฤษพูดให้คล่อง และที่สำคัญอย่าลืมรอยยิ้มนะคะ เวลาทักทายกรรมการ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะพิชิตใจกรรมการในด่านแรกได้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ flywithcream Academy ค่ะ